ซี ศิวัฒน์และปุ๊กลุกฝนทิพย์ร่วมแสดงคอนเสิร์ตการกุศลศิริราชสุขสันต์ปันสุขเพื่อผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะ
ซี ศิวัฒน์และปุ๊กลุกฝนทิพย์สองนักแสดงจากจอเจ็ดสีร่วมเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตศิริราชสุขสันต์ปันสุข จัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งได้รับความร่วมมือจากศิลปินแถวหน้า อาทิ เอกชัย ศรีวิชัย ยิ่งยงยอดบัวงาม อาภาพร นครสวรรค์ ตุ้ย ธีรภัทร์สัจกุล มาร่วมปันความสุข และสร้างกุศลไปพร้อมกันค่ะซึ่งซีและปุ๊กลุกบอกว่าภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตครั้งนี้ และพร้อมที่จะช่วยเหลือและสานต่อโครงการดีๆอย่างนี้ต่อไปค่ะ
คนเราเนาะคงจะหาความสุขไหนได้กับการที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้แล้วมีการแบ่งปันความสุขของตัวเองให้กับผู้อื่นด้วย ถ้าเรามีความรักที่บริสุทธิ์เราให้ใครก็ได้ในโลกใบนี้มันก็เป็นความสุขครับ
งานนี้รวบรวมบทเพลงอันเป็นตำนานของสุนทราภรณ์ไว้มากมาย อาทิ เพลงคิดถึง ขับร้องโดยซี ศิวัฒน์ เพลงลืมเสียเถิดอย่าคิดถึง ขับร้องโดยปุ๊กลุกฝนทิพย์ เพลงคู่รักซึ้งๆอย่างปองใจรัก ตุ้ย ธีรภัทร์ ร้องคู่กับปุ๊กลุกฝนทิพย์ค่ะ